ตึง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 
เอาเต้นไป
เอ เอเอเอ
วันนี้วันที่30ธันวาคม66นะครับสิ้นปี อาจารย์จุนเนสจะให้หวยนะครับเอา
อะจกจก
เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็น
จกจกได้เลย
เอารางวัลที่หนึ่ง
อ้าวออกมาเลย
เลข 3 ตัวมาแล้วเลขอะไรครับเลขอะไร
สอง
เลข2อาจารย์เอาลงไปเอาลงไปอีกเดี๋ยวเอา
เอาอีกเอาอีก
เอาลงมาเอาลงมาคนนะก่อน
ลงไปอีก อ้าว
เอาจับได้เล
อ้าวตัวที่สองครับตัวที่สองตัวที่
ย
มือบ่ถึง
สอง ตัวที่สองมาแล้วครับ
เออเอาเล ยมานี่มานี่หนึ่งจ้า
เลขหนึ
หนึ่งจ้าเอาใส่อีกดิอ้าว
่ง เอาลงมา ตัวที่สามครับผมตัวที่สาม
ตัวที่สามเลย ตัวที่สามเล
เด็ดเด็ด
ยมามามาได้อะไรได้ห้าจ้า
ได้อะไรครับ โอ
โอ้ย้
215จ้า
215ครับผม215อาจารย์ตัวนี้ได้สองเอาสองตัวล่างให้สองตัวล่าง
อ่ะ
สองตัวล่างสองตัวล่างครับ
เอาสองตัวล่างนะ แม่นแม่นนะ
เห็นน้ำเขาก็เป็นนะเอ้ยก็ว่าเล่นก็เล่น
เออสองตัวล่าง
ตัวเก่ามันบ่
เออ 215
เอ้ยแต่ตัวเก่าเลยเด้อสู
เอาเอาเอาได้เลย
งวดนั้นก็ให้กูตัวเก่าเด้อ
อาจารย์จุเนศจะให้ไว้เอาเห็นมาสองตัวล่างครับสองตัวล่าง
มานี่มานี่ สี่จ้า
สี่
เอ
สี่จ้า
ซื้อไม่ได้ครับสี่
อ้าว
<laughs> เอาตัวที่สองตัวที่สอง
เอาตัวที่สองตัวที่สองจ้า
ตัวที่สอง
ตัวที่
กูงง
เอาอีกเอาอีก
สอง
กูงงอยู่กูงงกูงง
เอาอีก
เออเอาไปเลยสองตัวล่าง
ปล่อยเลย
ได้เลยมามามาขึ้น
นี่คือหาหนัง
เอาขึ้นมา
มาเลย จ้าเอ๋
สี่หกสูเลย
หกจ้า
46
เดี๋ยวมาได้แล้ว
โอ้
46
ที่ไหนวะสี่หก
สี่หกจ้า
46
เลขอันครับเลขอัน
โอ้จับหอดเลยจับตัวเลขอันให้
มา
เลขอันครับเลขอันนี่ลูก
บน3ตัว215ล่าง46
เอ